สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยกับขายดีมาก Channel หนึ่งศูนย์แปด นะครับ โปรเน็ต TrueMove H แบบเติมเงิน สมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับ สำหรับค่าย TrueMove H เป็นอีกค่ายสัญญาณมือถือที่เปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกมามากมายหลายต่อหลายแพ็กเกจนะครับ แต่ละแพ็กเกจล้วนแล้วแต่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนนะครับ ตั้งแต่มีโปรเน็ตสำหรับย้ายค่ายเบอร์เดิมมา ลูกค้าที่เป็นเบอร์เก่าของค่าย TrueMove H ตามหาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต ที่จะมาใช้งาน นั้นหาแพ็กเกจไม่ค่อยจะออกมาเลยนะครับ วันนี้ผมจึงนำเอาแพ็กเกจของเบอร์เก่า ของค่าย TrueMove H ที่คุณผู้ชมเป็นสาวกค่าย TrueMove H สมัครใช้งานโดยไม่ต้องย้ายค่ายไปไหนนะครับ ความพิเศษของแพ็กเกจนี้ก็จะสามารถสมัครได้ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ของ TrueMove H นะครับ รายละเอียดแต่ละแพ็กเกจจะมีอะไรบ้าง ก็ตามกันไปดูเลยครับ หนึ่ง เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก หนึ่งวัน สามสิบสอง บาท จะเป็นแบบรายครั้งนะครับ โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานนาน หนึ่ง วันนะครับ ราคา สามสิบสอง บาท หากรวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองสี่ บาทนะครับ สนใจในการสมัครก็สามารถกดได้เลยนะครับ เพียงกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเจ็ดศูนย์หก กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรได้เลยนะครับ สอง เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก สอง วัน ราคา ห้าสิบเก้า บาท แบบรายครั้งนะครับ คุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานนาน สอง วันนะครับ ราคา ห้าสิบเก้า บาท หากเป็นราคารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่งสาม บาทนะครับ หากสนใจในการสมัครก็เพียงกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรได้เลยนะครับ สาม เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก เจ็ด วัน ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานก็นาน เจ็ด วันนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ หากเป็นราคารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ บาท หากสนใจในการสมัครก็เพียงกดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดแปดแปดสอง กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรได้เลยนะครับ สี่ เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก ราย เจ็ด วัน ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท แบบรายครั้งนะครับ คุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานนาน เจ็ด วันนะครับ ราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ราคารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับ หากสนใจในการสมัครก็เพียงกด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเจ็ดหนึ่งหก กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ ห้า เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก สามสิบ วัน ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่ออายุอัตโนมัติ โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานนาน สามสิบ วัน ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หากเป็นราคารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ หากสนใจในการสมัครก็เพียงกด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปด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  กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ หก เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด สี่ เมก สามสิบ วัน ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แบบรายครั้ง โดยคุณผู้ชมจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีด อายุใช้งานนาน สามสิบ วันเช่นกันนะครับ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท หากเป็นราคารวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ หากสนใจในการสมัครก็เพียงกด ดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน สามเจ็ดสองสอง กดสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยนะครับ โดยแต่ละแพ็กเกจคุณผู้ชมจะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันในการสมัครนะครับ และแต่ละแพ็กเกจคุณผู้ชมจะต้องเติมเงินให้ครบตามจำนวนภาษี จึงจะสามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปรเน็ต สี่ เมก แบบราย หนึ่ง วัน สอง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน แบบเติมเงิน ที่สามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่าและซิมใหม่เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกในการสมัครตามใจเลยนะครับ เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับ สำหรับโปรเน็ตของทุกค่ายสำหรับซิมเก่าและซิมใหม่ ทางช่องของเราจะอัปเดตให้ใหม่เป็นประจำทุกเดือนนะครับ หากมีข้อสงสัยในแพ็กเกจไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ แล้วเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ